นอกจากเคล็ดลับสร้างความสุขแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันที่เราควรต้องทำให้ได้แล้ว เราอาจจะเคยถามกับตัวเองหลายครั้งว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ คือเงินทอง วัตถุสิ่งของ หรืออะไรที่ทุกคนต้องการ เรามาคุยกันถึงประเด็นนี้กันครับ ความสุขที่แท้จริงมากกว่าแค่เงินทองและวัตถุสิ่งของ โดยพื้นฐานแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนแสวงหาความสุข แต่บ่อยครั้งเรามักจะเข้าใจผิดว่า ความสุขนั้นมาจากการได้ครอบครองเงินทอง วัตถุสิ่งของ หรือการได้รับคำชื่นชมจากภายนอก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้ความสุขได้จริงครับ แต่เป็นเพียงความสุขชั่วคราว หรือความสุขแบบฉาบฉวยที่มีอายุสั้น และต้องการการกระตุ้นใหม่ๆอยู่เสมอ ลองนึกภาพนะครับ เรามีความสุขมากเมื่อได้รถคันใหม่ ได้กระเป๋าแบรนด์เนม หรือได้เงินก้อนโต แต่ความรู้สึกฟินนั้นมักจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว และเราก็จะเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อเติมเต็มความสุขแบบเดิมอีกครั้ง นี่คือกับดักที่ทำให้เราวิ่งไล่ตามความสุขภายนอกไม่สิ้นสุด และไม่มีวันที่จะพอ นักจิตวิทยาและนักปรัชญาหลายท่าน ต่างให้มุมมองที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความสุขที่แท้จริงครับ องค์ประกอบของความสุขที่แท้จริง หรือที่บางครั้งเรียกว่า ความผาสุกหรือความสุขแบบยูไดโมเนียนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกเป็นหลักครับ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากภายใน เป็นความสุขที่ยั่งยืนและมีความหมายมากกว่าครับ องค์ประกอบสำคัญของความสุขที่แท้จริง มักประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้ครับ 1. ความพึงพอใจในตนเองและความสงบภายใน นี่คือแก่นแท้ของความสุขที่แท้จริงครับ คือการที่เราพอใจในตนเอง ไม่ว่าเราจะเป็นใคร มีอะไร หรืออยู่ที่ไหน การยอมรับในจุดเด่น จุดด้อย และคุณค่าของตัวเองทำให้เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การมีความสงบภายในหมายถึง การที่จิตใจเราไม่วุ่นวาย ไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภ โกรธ หลง หรือความกังวลจนเกินไป เราสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องไขว่คว้าหาอะไรจากภายนอกตลอดเวลา การฝึกสติ การทำสมาธิ หรือการยอมรับความจริงของชีวิต ล้วนเป็นหนทางสู่ความสงบนี้ครับ 2. ความหมายและเป้าหมายในชีวิต มนุษย์เราต้องการรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายครับ การมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวเอง การได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่ามีคุณค่า หรือการได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกหรือผู้อื่น จะช่วยเติมเต็มความสุขที่ลึกซึ้ง การได้ค้นพบว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร ใช้ชีวิตเพื่ออะไร หรืออะไรคือสิ่งที่เราหลงไหลอย่างแท้จริง การได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อเป้าหมายนั้น คือหัวใจของความสุขแบบนี้ครับ 3. ความสัมพันธ์ที่ดี มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราไม่สามารถอยู่ได้โดยลำพังครับ การมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ การสนับสนุนและความเชื่อใจ เป็นปัจจัยสำคัญของความสุข การได้ให้และได้รับความรัก การรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และการมีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างในยามสุขและยามทุกข์ ล้วนเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แต่มีคุณค่ามหาศาลครับ 4. การเติบโตและพัฒนาตนเอง การหยุดนิ่งไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์ครับ ความสุขที่แท้จริงบางส่วน มาจากการที่เราได้เรียนรู้ เติบโต และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทักษะใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ หรือการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง การที่เราได้รู้สึกว่าวันนี้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวาน หรือเรากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหมาย จะทำให้เรามีความสุข และรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองครับ 5. การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการให้ หลายครั้ง ความสุขไม่ได้มาจากการได้รับเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการให้ การได้ช่วยเหลือผู้อื่น การได้แบ่งปันสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความรู้ เวลา หรือแรงกายแรงใจ การได้เห็นผู้อื่นมีความสุขเพราะสิ่งที่เราทำจะสร้างความรู้สึกอิ่มเอมใจ ความภาคภูมิใจ และความเชื่อมโยงกับโลกภายนอก ซึ่งเป็นความสุขที่ลึกซึ้งและยั่งยืนครับ เงินทองและวัตถุสิ่งของอยู่ตรงไหนในสมการความสุข เงินทองและวัตถุสิ่งของไม่ได้ไร้สาระครับ แต่มีรูปแบบเป็นเครื่องมือในการตอบสนองความต้องการพื้นฐานในพีระมิดของมัสโลคือ ความต้องการทางกายภาพ เงินช่วยให้เราซื้ออาหาร ที่อยู่อาศัย เสื้อผ้า และปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ความต้องการความปลอดภัย เงินช่วยให้เรามีความมั่นคงทางการเงิน มีหลักประกันสุขภาพ และรู้สึกปลอดภัยในชีวิต เมื่อความต้องการพื้นฐานเหล่านี้ได้รับการตอบสนองในระดับที่เพียงพอแล้ว ไม่ได้หมายถึงต้องรวยล้นฟ้า ความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับความสุขก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ กล่าวคือ การมีเงินเพิ่มขึ้นจากจุดที่เพียงพอแล้ว ไม่ได้ทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเดียวกัน เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของปริมาณ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตและจิตใจครับ บทสรุปครับ สรุปแล้ว ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือวัตถุสิ่งของเพียงอย่างเดียว แต่มันคือสภาวะของจิตใจที่เกิดขึ้นจากการ ความพอใจในสิ่งที่มี ความสงบภายใน การมีเป้าหมายและความหมายในชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การเติบโตและพัฒนาตนเอง และการได้แบ่งปันหรือช่วยเหลือผู้อื่นครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากภายใน และเป็นสิ่งที่ต้องปลูกฝังและบ่มเพาะด้วยตัวเราเองครับ เงินทองและวัตถุสิ่งของสามารถซื้อความสะดวกสบายและความสุขชั่วคราวได้ แต่ไม่สามารถซื้อความสงบ ความรัก ความหมาย หรือการเติบโตภายในได้เลยครับ ขอขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระที่ดี และมีประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยกันก็พิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ อยากให้พูดถึงประเด็นไหนเพิ่มเติมหรือหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็แนะนำบอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ